หลังจากที่กรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ทำงานเชิงรุกตั้งเป้าขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ GI Geographical Indications ให้ครบ 77 จังหวัดทั่วประเทศเมื่อปีที่ผ่านมา ล่าสุดก็ได้ประกาศขึ้นทะเบียน GI เพิ่มขึ้นอีก 2 รายการนั่นก็คือ ครกหินแกรนิตตากของจังหวัดตาก และเผือกหอมบ้านหมอของจังหวัดสระบุรี ซึ่งจะช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าชุมชนด้วยความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ผลิตในท้องถิ่น พร้อมส่งเสริมให้มีการรักษาคุณภาพผ่านระบบคุณภาพมาตรฐานสินค้า GI ทำให้สามารถสร้างมูลค่าทางการตลาดให้กับสินค้า GI เป็นมูลค่าสูงถึง 40,000 ล้านบาท ครกหินแกรนิตตาก เป็นผลิตภัณฑ์จากหินแกรนิตในจังหวัดตาก ครอบคลุมพื้นที่ 4 อำเภอได้แก่ อำเภอเมืองตาก อำเภอบ้านตาก อำเภอสามเงา และอำเภอวังเจ้า โดยครกจะมีรูปทรงกลม มีขอบด้านข้างใช้สำหรับจับหรือยก ผลิตด้วยเครื่องมือที่ทำให้รูปทรงที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวและได้มาตรฐาน แข็งแรงทนทานไม่เปราะไม่กระเทาะหลุดง่าย เผือกหอมบ้านหมอปลูกในจังหวัดสระบุรีครอบคลุมพื้นที่ 3 อำเภอได้แก่ อำเภอบ้านหมอ อำเภอดอนพุธ และอำเภอหนองโดน เป็นเผือกหอมมีหัวขนาดใหญ่ สายพันธุ์เผือกหอมเชียงใหม่หรือเผือกหอมพิจิตร เนื้อเผือกมีสีขาวอมม่วง มีเส้นใยสีม่วงกระจายทั่วหัว เมื่อนำมานึ่งหรือต้มแล้วเนื้อเผือกจะมีลักษณะร่วนซุย และกลิ่นหอมเป็นพิเศษกว่าเผือกหอมทั่วไป ในปี 2565 นี้กระทรวงพาณิชย์โดยกรมส่งเสริมทางปัญญา ตั้งเป้าหมายในการขึ้นทะเบียน GI อีก 18 รายการ อาทิ ผ้าไหมสาเกตจังหวัดร้อยเอ็ด สับปะรดสีเชียงใหม่ ผ้าตีนจกลงลี้ลำพูน และมะม่วงน้ำดอกไม้สมุทรปราการเป็นต้น ส่วนสินค้าที่ขึ้นทะเบียน GI เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาจะผลักดันให้มีการจัดทำระบบควบคุมคุณภาพสินค้า GI เพื่อรักษามาตรฐานสินค้า GI ตลอดจนส่งเสริมด้านการตลาด ช่วยเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายทั้งในและต่างประเทศ รวมทั้งส่งเสริมการตลาดในช่องทางออนไลน์ เพื่อให้สินค้า GI เข้าถึงผู้บริโภคได้มากยิ่งขึ้น สร้างรายได้กลับสู่ชุมชน สร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจท้องถิ่นไทยอย่างยั่งยืน